สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรและเพื่อนร่วมโคจรสัปดาห์นี้ครับผม
ครับผมโจ๊กเกอร์นะครับ
ขณะนี้พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เราอยู่กันที่บ้านหนองหอยอำเภอแม่ริมครับ เดินทางมาไม่ไกลเลยนะฮะไม่ถึง1ชั่วโมงเท่านั้นเอง
มาทางสายแม่ริมทุกคนรู้จักแม่ริมดีอยู่แล้วนะครับขึ้นมาทางนี้เลยง่ายๆ
ครับ ขึ้นทางแม่ริมมา แล้วเนี่ยครับช่วงเวลาที่เรามาอยู่ในขณะนี้นี่อยู่ประมาณปลายสิงหาต้นกันยา
ปลายฝนต้นหนาว
ฮะถามคนที่นี่เขาบอกว่าอากาศหนาวแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวมากับอากาศหนาวเย็นแบบนี้ โอ้โหนี่ครับลองดูครับบรรยากาศยามเช้ากับชาอร่อยๆลองชิมดูอร่อยไหมครับ
ไม่เคยชิมชาแบบนี้มาก่อนเลย
รสชาติออกหอม
หอม
หวานนิดนึง
หวานแต่ผมสงสัยว่าทำไมมันถึงซ่าชาอะไรมันซ่าได้ขนาดนี้
นี่คือชาสมุนไพร7ชนิดเลยทีเดียวรวมสมุนไพรชั้นดี7ชนิดเอาไว้ในหนึ่งเดียวเรียกว่าสรรพคุณมากมายมหาศาลทีเดียวครับทำให้ชุ่มคอลมหายใจสดชื่นบรรเทาอาการปวดศีรษะนอนหลับง่ายและที่สำคัญครับมันทำให้เรารู้สึกสมองปลอดโปร่งเป็นชาสมุนไพรสดที่เรียกว่าอยู่ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้
โอ้โห ครับ
กับเรื่องราวความน่าสนใจของชาแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณโจ๊กไปเจอพี่ชายผมคนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งคนนี้นี่มีส่วนสำคัญมีส่วนเกี่ยวข้องกับความงดงามที่เราเห็นอยู่แบบนี้มากๆเลยทีเดียว เฮ้ยเร็ว ไป
จานจ๊อบ
อีกนิดเดียวเดี๋ยวถึงแล้วเร็ว
โอ้โหโอ้ยตายแล้วเฮ้ยโอ้โห
ตามผมมาครับคุณโจ๊กนี่ครับพี่ชายผ้มสวัสดีครับ
โอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ภูเบศสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
นี่ขออนุญาตอย่างเป็นทางการแนะนำตัวเองสักหน่อยครับพี่ภูเบศครับ
ครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับผมชื่อภูเบศรเมืองมูลครับหัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยครับ
เมื่อกี้ชารสชาติดีมาก
ครับ
ผมรับประทานเข้าไปมันซีดมันโอ้โหมันเย็นจมูกมันไม่เคยดื่มชาแบบนี้มาก่อนนะครับ
เลยครับ สมุนไพรต่างประเทศครับ7 ชนิดครับก็ถ้าคนไทยเราส่วนใหญ่ถ้าใช้กับผ่านน้ำร้อนอะไรเรียกชาหมด
อ๋อ
นะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นนิยามง่ายๆก็คือนำสมุนไพรสดทั้ง7ชนิดมารวมกัน
ครับผม
ชาทั้ง7ชนิดนี้นั่นสามารถเพาะปลูกได้ในพื้นที่หนองหอยของเราทั้งหมด
ครับผมตัวแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็น lemon balm อีกอันก็นี่เขาเรียกว่าชาหอม มันจะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของความหอมในชา
หอมหอม
ไม่หอม
ครับผม
ทำให้สมุนไพร7ชนิดเรามีความหอมมากยิ่งขึ้น
ครับผมอันนี้พวก lemon thyme แก้เรื่องท้องอืดอันนี้จะเป็นพวกคาโมไมล์
คาโมไมล์
อ๋อคาโมไมล์
คาโมไมล์ก็จะทำให้เรื่องของการผ่อนคลายเรื่องของการหลับสบายอะไรพวกนี้
หลับสบาย
แล้วนี่ก็ไอ้ Japanese mint ครับผม
อันนี้ลองได้ไหมครับผม
ลองได้ครับ
ผม
หลับตาครับผม
หลับตาครับ
อ้าปากฟังๆเคี้ยวครับผม
ครับ
เป็นไงครับ
โอ้โห
เย็นเหรอครับ
เย็นช่ำอะ
เย็นฉ่ำชื่นใจนะครับ
เหมือนแบบมันซ่าอย่างกับยาสีฟันอะเอา7ชนิดรวมมัดมาให้ผมทานทีเดียวดีกว่า
เอา เดี๋ยวคุณโจ๊กมาแล้วอยากให้ชิมทุก
ฮะ
เอาชิม
ชนิดเลย
ดี
ดีกว่า
อ๋อครับ
ครับผมนี่เมื่อกี้คุณโจ๊กลองญี่ปุ่นไปแล้ว
ครับผม
ครับ
มีชาติอื่นไหมฮะ
มีอเมริกันอีกครับ
โอ้โหอันนี้
อเมริกัน
ครับผม
คือตัวอะไรครับหัวหน้า
อันนี้เขาเรียกว่า USA Mint หรือว่า มิ้นอเมริกัน
USA Mint โอ้โห
ครับ
ซ่าเหมือนกันไม่ต่างกันเลยแต่ว่ารู้สึกว่าสำหรับผมนะครับตัวมิ้นท์ญี่ปุ่นเนี่ยมันจะ
อืม
เหมาะกับผมมากกว่า
จี๊ดจ๊าดกว่าเยอะ
ใช่
เราชอบญี่ปุ่น
เป็นไงครับผม
บีบยาสีฟันใส่ปากกันเลยดีกว่าอย่างเงี้ย
เราต้องปิดท้ายด้วยไอ้ตัวหญ้าหวานอันนี้เป็นตัวเติมเต็มสำหรับคนไทยเพราะคนไทยชอบหวาน
อ๋อ
แต่สังเกตอย่างหนึ่งนะมันเป็นสไตล์คนเหนือ
มันเป็นทั้ง
อืม
สังเกตจากการรับประทานอาหารเนี่ยคนเหนือจะติดหวานหน่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ครับ
นี่ครับผม
ย่าหวานหวานไหม
นี่
อืม
หวานจังเลยอ่ะหวานเนาะ
<laughs>
เอ้ยหวานมากหัวหน้า
หวานมากจริงอ่ะแต่มันมีความสดชื่นอยู่นะ
ครับผม ครับ
เอออร่อยอ่ะ
แล้วคนที่เป็นเบาหวานก็ทานได้
ครับ
เอาละนี่คือเรียกว่าเป็นชาสมุนไพรทั้ง 7
ครับ
ครับผมเจเจน
ชนิดเป็นที่นะนอกจากการปลูก เป็นชาสมุนไพรแบบนี้แล้วเรามี
อ๋อ
ครับ
การปลูกอะไรยังไงอีกบ้างไหมครับ
ครับก็เราเป็นศูนย์เรียนรู้ไง
ครับ
ศูนย์เรียนรู้เรื่องของการปลูกพืชผักเมืองหนาว
ครับ
สมุนไพรต่างประเทศ
ครับหลากหลาย
โอ้โห
เดี๋ยวผมพาคุณเจ้าคุณโจ้ไปดู
เชิญครับผม
ได้ครับผมขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับนี่แค่เริ่มต้นกับการโคจรที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยอำเภอแม่ริมยังน่าสนใจขนาดนี้ช่วงหน้ารับรองว่ายังมีเรื่องราวดีๆรอให้พวกเราได้ไปสัมผัสและเรียนรู้กันอีกมากมายห้ามพลาดนะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ศูนย์กระดูกและข้อเวชศาสตร์การกีฬา โรงพยาบาลสมิติเวชบริการครบวงจรเพื่อสมรรถภาพสูงสุด สร้างสรรค์ทุกจินตนาการกล้อง D5002 จากนิคอน สนับสนุนการโคจรโดย ทุกเส้นทางอนาคตอยู่ที่คุณนำทาง All New Suzuki Ertiga
Suzuki Way of Life.
AIS 3G 2100 ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
กลับมาโคจรกันต่อครับเรายังโคจรกันอยู่ที่บ้านหนองหอยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้พี่ภูเบศหัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยก็กำลังพาพวกเราไปสัมผัสและทำความรู้จักกับสถานที่แห่งนี้ให้มากยิ่งขึ้นครับ
ก็ในส่วนของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยแล้วเนี่ย
ครับ
ก็เป็นหนึ่งใน 38 ศูนย์กระจายอยู่ 5 จังหวัดภาคเหนือคือเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนพะเยาและก็ลำพูนศูนย์หนองหอยเนี่ยเราตั้งตั้งแต่ปี 2527 พื้นที่ทั้งหมดมีประมาณ 12,000 ไร่
โอ้โ
โอ้โ
ครับ
ห
ห
ก็จะเป็นพื้นที่ป่า 8,000 ไร่แล้วเป็นที่เกษตรอีก 3,000 ไร่
3,000 ไร่
ครับ
ครับอีกสัก 400 กว่าไร่เนี่ยจะเป็นที่ชุมชนที่โรงเรียนบางที่อยู่อาศัยของชาวบ้านเราเนี่ยเป็นถือว่าเป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกพืชผักเมืองหนาวมีทั้งการปลูกในดิน
อืม อ๋อ อ่า
ปลูกในน้ำ
โอ้โห
ปลูกโดยไม่ใช้ดินตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าศูนย์พัฒนาพืชผัก
ครับ
ก่อนที่เราจะไปถึงเกษตรกรเราต้องมาทดสอบที่ตรงนี้ก่อน
ครับ พูดง่ายๆว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ลองผิดลองถูกซะก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับผักของโครงการหลวงเนี่ยเราไม่มีระบบประกันราคานะแ
ครับ
ครับ
ต่เราให้ราคาสูงกว่าในท้องตลาดเป็นนโยบายของทางองค์ประธาน
อืม
ครับ
มูลที่โครงการหลวงคือหม่อมเจ้าพิเศษรัชนี
ครับ
ครับ
ท่านจะมองให้เกษตรกรต้องได้รับผลตอบแทนที่ดีและเป็นที่น่าพอใจ
ครับ ครับ
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันศูนย์ก็ทำงานได้ราบรื่นเอาเปรียบแล้วใช่ใช่ใช่ครับ
เรียกว่าได้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ
ประชาชนในพื้นที่นอกจากว่าเขาได้สิ่งดีๆแบบนี้แล้วเขาก็จะต้องนำสิ่งดีๆแบบนี้นำไปเผื่อแผ่ให้กับคนอื่นด้วย
ครับ ใช่ครับ
หัวหน้าครับแล้วผมอยากรู้เหลือเกินครับว่าหลังจากเราได้ผลผลิตแบบนี้นะครับ เรานำไปไหนต่อครับหัวหน้า
นำผลผลิตเหล่านี้ไปสู่อาคารผลิตผล
อ๋อ
หรือว่าที่เราพูดกันง่ายๆอาคารคัดบรรจุซึ่งจะมีการแพ็กเกจมีการตัดแต่ง
อ๋อ
ครับ
มีแยกทำความสะอาด
เอาละครับคุณผู้ชมครับและขณะนี้ครับพวกเราก็แปลงร่างมาเป็นที่เรียบร้อยเพื่อให้ถูกสุขลักษณะนะครับในการเข้ามาเยี่ยมชมสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
นุชค่ะ
คุณนุชนะพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราเรียกว่าอะไรครับ
ครับผม
ณ จุดนี้จะเรียกว่าอาคารผลิตผลศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหนองหอยค่ะ
นั่นก็คือหมายถึงว่าพอเกษตรกรในพื้นที่มีการเพาะปลูกเสร็จเขาก็จะมาส่งที่บริเวณนี้
ใช่ค่ะ
ครับ
มาส่งเสร็จแล้วก็มีการทำความสะอาดให้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ผ่านกระบวนการสายพานผลิตเข้าไป
ค่ะ
แล้วเข้าไปเพื่อบรรจุภัณฑ์
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือผักกาดแก้วที่เรากินกันนะ
ใช่แล้วค่ะ
ครับแต่ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรครับผม
ผักกาดหอมห่อค่ะ
ผักกาด
ผักกาดหอมห่อแต่ละหัวนี่อัดแน่นเลยทีเดียวครับแล้วก็ดูสดใหม่น่ารับประทานมากๆตอนนี้นะคุณผู้ชมนะมีจานสลัดวางนะมีน้ำสลัดผมว่าผมกินได้เลยเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ
โอ้โหนะ
น่าทานมากอ่ะ
น่าทานมากเลย
ครับลองชิมสิพี่โจ๊ก
อืม
เป็นไงฮะ
กรอบ
กรอบ
หวานครับ
เรียกว่ามาสดๆเลยทีเดียวเห็นบอกว่ามีพืชผลแปลกๆด้วยในบริเวณนี้เดี๋ยวพาผมไปชมสักนิดหนึ่งเชิญครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะเชิญเชิญค่ะ
ให้ถ่ายครับนี่อะไรครับผม
ไม่รู้ครับยอมอะไรครับพี่นุช
อันนี้เรียกว่าฟักจันบินค่ะ
อะไรนะ
ฟักจันบิน
ฟักจานบิน
ฟักจานบินผมบอกตรงว่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ
คล้ายๆฟักทองอย่างเงี้ยเหรอ
คล้ายๆค่ะ
เอาไปทำอะไรอะครับเจ้าฟักจานบินเนี่ย
อืม
อันนี้ส่วนใหญ่เอาไปประดับ แต่ว่าทานได้
อ๋อเป็นพืชประดับนะฮะ
อ๋อ ด้วยความสวยงามของเขาอะนะครับ
สวยนะสวยสวยและแปลกตาเลยทีเดียวรสชาติเป็นยังไงลองชิมได้ไหมครับผม
ได้ค่ะ
นะครับจะอร่อยแค่ไหน
อ๋อ้
โอ ผ่าออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ
คล้ายๆบวบเลยทีเดียว
อืม
อร่อยไหมฮะอร่อยฮะ
เฮ้ย
อร่อย เอามาลองหน่อย
ไม่เอาไม่แบ่ง
ไม่แบ่งด้วย
ผมบอกเลยว่ารสชาติกรอบแล้วมัน
มัน
ผมว่ารสชาติเนี่ยเหมือนแตงกวาพี่จ๊อก ให้ทายอันนี้อะไรอันนี้อะไรครับ
ผมตอบได้เลยครับ
ครับ
กล้วย
ไม่ใช่กล้วยครับ
อะไรครับ
มันคือสายพันธุ์เดียวกันแต่นี่จะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง
ฮะ
เราเรียกว่าอะไรนะครับ
ซูกินี่ค่ะ
ซูกินี่
ซูกินี่
เป็นฟักเหมือนกันแล้วก็ยังไม่จบเท่านี้นะครับ
มีอีกด้วยเหรอฮะ
ยังมีนี่ด้วยฟักคอหง
ฟักคอหง
ครับผม
โอ้
ถ้าเราสังเกตให้ดีลักษณะรูปลักษณ์นะครับเนี่ยเหมือนหงเนี่ยจินตนาการได้เป็นคอเขานะนี่หัวนี่คือจะงอยป่า
ครับ ครับอันนี้กินได้เหมือนกันรสชาติคล้ายๆกันเลย
ฟักคอหง รสชาติเหมือนกันเลย
รสชาติเหมือนกันค่ะ
และนี่คือพืชผลทางการเกษตรที่อยู่บริเวณพื้นที่หนองหอยของเรานี่
ค่ะ
ถือว่าน่าสนใจ
มีการทดลองเพาะปลูกต่างๆนานาได้มากมายเหลือเกิน
ครั้งแรกในชีวิตบอกเลยไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
ผมก็ไม่เคยรับประทานแบบสดๆแบบนี้มันรู้สึกดีมากๆครับได้เห็นถึงความสะอาดสะอ้านของบริเวณพื้นที่ทั้งหมดนะฮะแล้วก็มีความมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าพืชผลทางการเกษตรที่ผ่านทางโครงการหลวง
ครับ
ไปถึงมือเรานั้นเนี่ยเรียกว่าสดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยจริงๆเอาละครับจากนี้ครับผมอยากท่องเที่ยวบริเวณพื้นที่หนองหอยของเราทั้งหมดตรงนี้มีอะไรแนะนำเป็นพิเศษไหมครับ
ในส่วนของศูนย์เรามีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายค่ะเดี๋ยวจะให้เจ้าถิ่นพาไปเที่ยว
โอ้เจ้าถิ่นเลยเหรอฮะ
โอ้ไม่เจ้าถิ่นด้วย
ค่ะ
อ้าวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตลาพี่ๆกันตรงนี้เลยไปพี่โจ๊กไปเดินทางกันต่อครับ
ครับขออนุญาตไปหนึ่งอันนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นต้นทางของพืชผักที่มีคุณภาพแถมยังสร้างรายได้สร้างโอกาสให้กับผู้คนบนที่สูงน่าปลื้มใจแทนผู้คนที่นี่จริงๆครับแต่ก่อนที่พวกเราจะไปโคจรกันต่อนั้นผมก็มีกิจกรรมดีๆจากที่ปรึกษาทางด้านการโคจรนำมาฝากผู้ชมกันด้วยล่ะครับ
เกิดขึ้นอีกแล้วครับกับกิจกรรมดีๆ ใน Connect New Life Charity 2013 โดย Connect by สมิติเวชกับการล่องเรือไหว้พระริมแม่น้ำเจ้าพระยา โดยมีวิทยากรพิเศษอาจารย์เผ่าทองทองเจือ เป็นผู้ให้ความรู้และความประทับใจตลอดการเดินทาง กับการสักการะวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหาร ชมศาลเจ้าเกียงอันเกง ชมโบสถ์ซันตาครูส และร่วมทำบุญที่วัดอรุณราชวราราม ซึ่งรายได้ทั้งหมดมอบให้กับกองทุน New Life เพื่อชีวิตใหม่หัวใจเด็ก โดยโรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์อีกด้วย
โครงการ Connect by สมิตเวชเนี่ยนะคะ นอกจากมาทัศนศึกษาแล้วสำคัญที่สุดเราได้ร่วมใจกันนำรายได้ไปช่วยเด็กที่หัวใจพิการแต่กำเนิด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ
นี่แหละครับคือกิจกรรมการกุศลดีๆที่ Connect by สมิติเวชและกลุ่มสมาชิกได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อมอบชีวิตใหม่ให้กับผู้ป่วยเด็กที่เป็นโรคหัวใจในครั้งนี้ ถือว่าได้รับทั้งความรู้ความประทับใจแล้วได้บุญอีกด้วยนะครับ สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร 02 277 0000 เราเข้าใจทุกการใช้จ่ายของคุณมีเหตุผลเสมอ บัตรกดเงินสดยูเมพลัสชีวิตใช้ต่างเหตุผล ม่อนอิงดาวรีสอร์ทจังหวัดเชียงใหม่โทร 086 216 7405
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้พวกเรายังพาผู้ชมโคจรกันอยู่ท่ามกลางบรรยากาศของสายหมอกและขุนเขาบนความสูงกว่า 1,300 เมตรจากระดับน้ำทะเลที่บ้านหนองหอยอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมและคุณโจ๊กเกอร์ก็กำลังเดินตามหาเจ้าถิ่นที่จะพาพวกเราไปเดินทางท่องเที่ยวกันต่อครับ เฮ้ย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 
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเดี๋ยวหยุด
ใช่พี่โจใช่พี่โจพี่โจหรือเปล่าคะ
ถูกครับผมจ๊อบครับผม
อ๋อนี่โจ๊กครับ
ครับผม
ครับ
แล้วพวกคุณเป็นใครครับผม
เจ้าถิ่นครับ
น่ารักนะเนี่ย ชนเผ่าไหน
ชนเผ่ามงค่ะ
เอาดูการแต่งเนื้อแต่งตัวแบบนี้
สวย
สวยมาก
ครับหมุนเลย
เดี๋ยวอยู่ก่อนไปนิดนึงกับพาหนะการเดินทางเมื่อสักครู่นี้สิ่งที่เราเห็นนี่เราเรียกอะไร
ล้อเลื่อนครับ
อะไรนะ
ล้อเลื่อนค่ะ
ล้อเลื่อนอยากลองเล่นเล่นได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ไม่มีใบขับขี่ขับได้ไงครับเนี่ย
แต่อันนี้คือรถบนดอยเขาไม่มีใบขับขี่แล้วก็ทำคนเดียวครับ
อ๋อทำเองด้วย
เอาพี่โจ๊กกับพี่โจ๊กลองหน่อย
ครับผม
ช่วยกันหน่อย
ถ้ากำเกียร์นี่ดูน่ากลัวมาก
ต้องเอาให้มันนี่สตาฟผม
โอ้สตาฟ
ทีม service อุ่นใจ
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 โอเค
พร้อมยังครับไป
รุ่นนี้ professional มันต้องใช้มือ
แรงเลยแรง
โอ้
เอาไปไหนกันหมดเฮ้ยเฮ้ย เอาเฮ้ย
อันนี้จะพาพวกพี่ไปไหน
พาไปหาพี่สาวคนหนึ่งค่ะแถมยังน่ารักด้วยนะคะ
โอ้ทั้งสวยทั้งน่ารักเลยไป
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่ แคมบอเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวัน มีบ่าว
นี่ค่ะพี่สาวหนู
เดี๋ยวรวดเร็วทันใจถอยไปก่อนยังไม่รู้จักเลย
ครับ
แนะนำก่อนอย่างเป็นทางการชื่ออะไรนะคะ
ชื่อทรายค่ะ
พี่ทรายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขณะนี้เราอยู่ที่ไหนบริเวณนี้เราเรียกว่า
ที่สวนอีเดนค่ะ
ครับนี่คือไร่
องุ่นค่ะไร่องุ่นองุ่นพันธุ์ Beauty Seedless ค่ะ
กินได้ด้วยเหรอ
กินได้ค่ะกินได้ทานได้ปลอดสารค่ะ
ธรรมชาติเลย
เฮ้ยอร่อยนะ
อร่อยใช่ไหมคะค่ะหวานกรอบ
นี่คือเราไม่มีการใช้พวกสารเคมีเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
องค์ความรู้ที่เราได้รับตรงนี้มามันมาจากที่ไหน
ก็จะเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงโครงการหลวงเขาจะให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูก
บนดอยนี้ไม่เห็นมีที่ไหนเขาปลูกองุ่นกันเลย
ไม่มีค่ะที่นี่จะเป็นที่แรกเลย
ก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นทดลอง
ค่ะ
เราไปดูงานที่อื่นมาแล้วไปดูเสร็จปุ๊บเอามาลองทำดูแล้วก็มาลองปลูกอย่างนี้แล้วเรามีแปรรูปอะไรไงบ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะอย่างแรกต้องเก็บองุ่นมาก่อนนะคะ
เราจะเลือกยังไงดูยังไงว่าอันนี้เก็บได้แล้วนี่เก็บไม่ได้
ที่แบบสีเข้มๆดำๆเลยค่ะดำที่สุดเลยค่ะ
ระยะเวลาเท่าไหร่กว่ามันจะดำเนี่ยครับ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งอ๋อเดือนหนึ่งก็เก็บได้แล้วเนาะ
ถ้าอย่างนั้นผมว่าผมได้องค์ความรู้แล้วเดี๋ยวผมจัดการลองเดินเก็บดู
เฮ้ย ถึงยังได้ยังไหนลองชิมหน่อยดิ
ครับผม
ครับผม
หอมหวานมากคุณผู้ชมอันนี้หอมหวานมากๆเลยทีเดียว
ค่ะอร่อย
ค่ะฮะ อันหนึ่ง ลองชิมดูครับผม
ค่ะ
ครับผมหวานอร่อยครับผม เดี๋ยวนี่น้ำองุ่น
น้ำองุ่นค่ะน้ำองุ่น
คุณโจ๊กแป๊บนึงขอคุยเรื่องน้ำองุ่นนิดนึงสมมติเราขายเป็นขวดเท่าไหร่ครับผม
ขวดละ20 บาทค่ะราคาถูก
ถูกไปไหมอะ
ค่ะถูก
ถูกไปไหม
ถูก
20 บาท
แล้วมันเป็น
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงคุณโจ๊กแล้วถามว่า องุ่นที่เราได้